คุณครับ พี่แจ็คกี้ ไลฟ์ที่ไหนคะ ไม่ใช่ที่หอ ใช่ครับอยู่บ้านครับ โนปเตียบัตอืม รู้สึกว่าหน้าบวมๆมันไงไม่รู้อ่ะ ไม่ดีเลย จบยังคะปีนี้เหลืออีกเรียนอีกปีครึ่งครับ ก็รวมๆแล้ว นี่ไงได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว กี้
ปุกกี้ไหนล่ะ
อุกี้น้องลูกหมาไง
มันชื่อปุ้มปุ้ยปุกกี้ไป
เอาเหรอ ทำไมตั้งชื่อให้ปุ้มปุ้ยล่ะครับ
ทำไมเรียกชื่อลูกตัวเองไม่ถูกล่ะมันคือลูกของเราสองคนนะปุ้มปุ้ยเนี่ย
มันหลานฟอร์ดอะมันบอกว่าพี่ฟอร์ดมีแฟนเหรอ มันก็โกรธ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมันแบบมันบอกว่ามันโกรธ มันบอกว่าพี่ฟอร์ดมีแฟน จริงๆ
<laughs> คนไหน
ไอตินล่ะ มาตินล่ะ
เหรอ
อืม เป็นผู้ชาย
ทำไมทำไมอ๋อหลานไม่ให้มีแฟนเหรอหรือว่ายังไง
อืม
ไม่ได้นะไหนเอาเรียกหลานมาคุยกันสิ
หลานนู่นนอนแล้วอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งนู่น
ทุกคนอ่าเนี่ยทุกคนทุกคนใครที่แบบอยากให้ดิฉันมาไลฟ์กับแฟนนี่ไงนางมาแล้วมีแต่คนคิดถึงเธอไม่มีคนคิดถึงฉันเลย
หน้าหน้าฟอร์ดบวมไหมพี่แพรรี่รู้
ข้างนี้ใช่ทำไมอ่ะเออเออเออทำไม
อืม เนาะรู้สึกบวมบวมไหม
เป็นอะไรอ่ะเพราะ
ฟันหรือเปล่า
อ้าวทำไมอะไปทำอะไรมา
หรือว่านอนหมอนแบบบวมข้างหนึ่งอะนอนเยอะเกินหรือเปล่า
ใช่ใช่ข้างเนี้ยบวมเออใช่บวมเลยปวดฟันเหรอ
เฮ้ยตลกอ่ะ
ใช่อ่ะทำไมอย่างนั้นนะตายแล้วเธอทุกคน เป็นเพราะ
หน้าบวมเลย
เป็นเพราะ
สายตาพี่แพรรี่สุดๆละลาย พี่ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่แพรรี่ไปดูไอ้นั่นหรือยัง
อะไร
ออนออนนิว
<laughs> ไม่อยากไปดูแกงตัวเอง
ตลกมากสนุกด้วย
ปุ้มปุ้ยมาหาพ่อลูกมาปุ้มปุ้ยหล่อแท้มานี่ลูก
เอ้ย
<laughs> มาการอุ้มปุ้มปุ้ยมาหาป้าหน่อย ปุ้มปุ้ยหล่อแท้มาเลยลูกมาหาพ่อห้นูต้องรู้จักพ่อไว้นะลูก
ปุ้มปุ้ยเหรอแท
นี่
อ้วน แม่แม่ แม่ไก่บอกว่าอ้วนขึ้นมั้ง
โอ้ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เราไปเชียงใหม่ไงเธอรู้ไหมเขาก็อ้วนนะที่เราไปเชียงใหม่อ่ะ
จริงเหรอ แต่ว่ามันแก้มฟอดออกเลยเนาะ
คุณพ่อถือเหมือนไข่
น้ำหนักขึ้นใช่ไปเชียงใหม่น้ำหนักขึ้น
แต่ฟอร์มาชั่งน้ำหนักอะฟอร์น้ำหนักลดอะ
อ้าว
แต่ว่าแก้มมันออกแก้ม
มันออกแก้มหรือเปล่า
น่าจะออกแก้มหรือเปล่า
เธอปุ้มปุ้ยนี่พ่อลูก
ปุ้มปุ้ย ได้ข่าวว่าดุเหรอ
เรียกพ่อสิลูก <laughs> อะไรนะ
ได้ข่าวว่าดุเหรอ
ดุมากน่ารักเรียกพ่อสิลูก
เนอะ
<laughs> นี่ปุ้มปุ้ยนี่คนนี้พ่อลูก
พี่แพรรี่ฟอร์ดเพจฟอร์ดมีรายได้แล้วนะ
เออก็บอกตีเอาไปช่วยให้ทุกคนเขาไปช่วยกันดูคลิปเรียวหน่อย
ทุกค่ะทุกคนครับ อย่าลืมไปดูคลิปเรียวนะฟอร์ดจะลงคลิปบ่อยๆเลย
ลงทุกวันล่าสุดคือไปทำบงทำบุญก็ลงจ้า <laughs> เป็นสายเป็นสายบุญตั้งแต่รู้ว่าเพจสร้างรายได้ได้คือเป็นสายบุญขึ้นมาทันที
แล้วแล้วจะบอกว่าแบบนึกถึงพี่เลยอ่ะ เวลาแบบจัดวิดี โอก็จะแบบสวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้นะคะดิฉันจะพามานู่นนี่นั่นเนี่ย
เออดิฉันจะพามาอะไรแล้วหนึ่งดิฉันจะพามาอวดผัวนะคะทุกคน
เออ เออ อาถือน้ำพริกแล้วร้องด้วย
มันไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่ถือก็คือเดี๋ยวมันอันนี้ อ่ะแล้วทำไมมีแต่คนส่งของฝันของขวัญให้แฟนดิฉันไม่มีคนส่งให้ดิฉันเลยเหรอเลยเหรอทุกคน
แคบแคบหมูน่ากินค่ะเดี๋ยวฟอร์ดจะไปทำไอ้นั่นแล้วในเพจอ่ะฟอร์ดมีคนบอกว่าให้สอนพูดภาษาเขมรหน่อยฟอร์ดก็จะลงแบบภาษาเขมรวันละประโยค
ดีดีมากดีมากใช่แล้วก็ทำเป็นคลิปเดียวสั้นๆนะคนจะดู
นะ ใช่ ใครโทรมาครับ
เออ ฉลาดเนาะรู้จักแบบคิดได้ของหลานมาการใครโทรมาล่ะ
อืม
อืมมันเชื่อมกับของแม่
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับคุณหนูหนูดาวเป็นลูกสะใภ้ น้องฟอร์ดน่ารักทานข้าวหรือยังคะเรียบร้อยแล้วครับทานแหนมเนืองไปแล้วอร่อยมาก
แหนมเนืองอะไรอ่ะ
แหนมเนืองที่ซื้อมาจอดกลางทางอะครับ
อ้าวแล้วที่เขาไอ้นี่ล่ะไอ้นี่ที่เขาให้ไปล่ะ
ฟอร์ดให้ยายไปแล้วยายบอกว่าอาราโอย
อาลาโอยแปลว่า
อาราติงโมโอยฟอร์ดก็บอกว่าบองแพรีติงโมพะเยอะเย้ย
<laughs> สรุปมันแปลว่าอะไรวะทุกทุกคนแปลว่าอะไรอ่ะฉันงงอ่ะเธอยายเขาว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า เขาก็บอกว่า ฟอร์ดก็บอกว่าพี่แพรรี่ซื้อมาฝากครับ
อืม
อืมแล้วยายก็บอกว่า
แล้วยายบอก
ยายแกก็ให้พรแกคิดอะไรไม่ออกแกก็เออส้มโอยเมียนประเมียนเปรียจนเจริญเนอะก็เธอโอยก็โอยแบบ
อ๋อ อ่ะ
เมียนสตางค์จนเจริญอยู่
อ๋อมีสตังค์เหรอเขาบอกให้มีเงินเหรอ
ใช่
แล้วก็เจริญเจริญเงี้ยเหรอ
ยายถามให้ซื้อมาให้ค่ะเออ ยายบอกงี้แหละยายบอกว่าจอแพรรีมานโมเต ฝอก็บอกไม่ได้มายายฝอก็พูดภาษาไทยไปยายก็บอกว่าฮอน้องปีใหม่น้องโมโรยยายจงเคย
แปลว่า
ยายบอกว่าปีใหม่จะมาไหมยายอยากเห็นอะไรอย่างนี้
โอเค
ฝอก็บอกว่าไม่รู้เลยยาย เขาอยู่จันทบุรี
เอ้าอยู่ดีๆก็ไม่จำกัดไม่ให้ไม่ให้ขายของดูสิ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ดูสิ ไม่รู้ เอ้าทำไมอ่ะ
สงสัยต้องขึ้นไลฟ์ใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟอร์เคยเป็นที่แพรรี่ไลฟ์ไลฟ์อยู่มันก็ไม่ให้ขายของ
อืม เนี่ยละเมิดไปเลยไม่ให้ขายของทุกคนเพราะอะไรอ่ะ
เธอโอยมันแบบมันปรับบัตร อ้าว
แล้วกลับเนี่ย
อุ้ยหน้าบวมเหรอทำไมวะ
ที่
ขิดแล้วพี่แพรรี่ขิดแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอ้า แล้ว ยังไงอ่ะ
อืม เพราะแข่งคะแนนค่ะเขาบอกว่า
อ๋อ บัญชีของคุณถูกจำกัดไม่ให้โปรโมทสินค้าในพื้นที่แสดงสินค้าวิดีโอหรือไลฟ์สด
เขาบอกว่าเป็นเพราะแข่งคะแนนหรือเปล่า
ลงก่อนแล้วไลฟ์ใหม่มันบอกว่าไม่ได้ถาวรเลยนะ
จริงเหรอครับ
ตะกร้าหายไปเลย
อ้าว
น่าจะเป็นเพราะว่าไป ไปให้คนไปซื้อในในไอ้นี่อื่นหรือเปล่า
สงสัย เขาบอกว่าพี่พิมพ์ริพายก็โดน
เหรอ
อืม เขาบอกว่าพิมพ์ริพายก็โดน อยู่ช่วงทำกิจ
ทำไมอย่างนั้นนะ
อยู่ช่วงทำภารกิจไหมคะ เขาบอกแบบนี้
เออทำไมอย่างนั้นล่ะจ้าทุกคน
กาโวกาโวอะไรล่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวได้กาโว
ก็ใน TikTok Shop มันยังมีอยู่นะ
พูดแอปอื่น ออก TikTok ได้เปล่าเปล่าเปล่าคะ อืม น่าจะมีพูดถึงแอปอื่นครับ เขาบอก
อ๋อ
อืม พูดถึงเพจหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ใช่มันน่าจะในอันนี้หรือเปล่าที่วันนี้แบบไปลงแล้วก็ลงแบบ
อ้าวพี่แพรรี่แพ้เหรอ
ให้คนแบบ
พี่แพรรี่แพ้เหรอ
โอ้แพ้บ้างเถอะ ยอมแพ้บ้างไม่จำเป็นต้องชนะตลอด
พี่ฟอร์ดจะลงสอนไหนคะ อยากพูดภาษาเขมรได้ อยากให้ไปสอนที่ไหนดีครับ ในบุรีรัมย์อ่ะ มันสอนได้แค่ในบุรีรัมย์นะครับ
มีตะกร้าแต่สินค้าไม่มีอ้าวตายแล้วทุกคนมาค่ะ
มีเด็กอยู่ด้านล่าง มีเด็กอยู่ด้านหลัง อ่า เขาบอกว่าให้ไลฟ์เดี่ยวหรือเปล่ามันถึงจะขายของได้
น้องมากัน ฮะ
ไลฟ์เดี่ยวหรือเปล่า มันถึงจะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้บัญชีถูกจำกัด
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่ให้เพิ่มสินค้าอย่างถาถาวรตายแล้ว
อืม ทำไมอะครับ ห้ามลงไลฟ์นะคะ ไม่งั้นจะถูกปิดค่ะ
เดี๋ยวให้ จริงเหรอ
เขาบอกอะเขาพิมพ์มาในเม้นต์อะ
มีคนบอกว่าอีกสามวันก็หาย
โอ้โห อีกสามวันก็เสียรายได้ไปหลายบาทเลยนะ
ตะกร้าใน TikTok หายค่ะ
<laughs>
ปัดดูให้หน่อย
มาฝึกสอนบัวหลวงวิทยาคมค่ะ บัวหลวงน่าจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนเห็นเพื่อนจะไปเยอะเลย
ตามพี่คนนั้นที่เคยดูให้เรา
ฟอร์ดไม่กลับประฟอร์ดไม่กลับไปสอนประโคนชัยนี้ อยากกลับไปอยู่นะครับ แต่ว่าประโคนชัยเหมือนเพื่อนก็จะลงเยอะแล้วก็เลยแบบเออเดี๋ยวเรายอมเพื่อนดีกว่า เราแบบเป็นคนเสียสละ
เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ที่ไหนนะไปสอนที่ไหนนะ
อาจจะไปแคนดงครับ ไปกับเฟิร์ม
อืม
น้องฟอร์ดสอนร้องเพลงในบุรีรัมย์หน่อยค่ะ จะให้ลูกชายไปเรียนด้วย
ทำไมอ่ะ
<laughs> อยากถ้าอยากเรียนร้องเพลงนะครับ ต้องไปวัดส้มเกลี้ยง เชียงรายครับ คุณปรางปรางทิพย์เปิดสอน
ไปเรียนกับใครนะไปเรียนกับใครนะ
อะไรนะ
ไปเรียนกับใครนะ
เรียนกับปรางปรางทิพย์ครับ ที่วัดส้มเกลี้ยง
อืม อืม อ๋อไม่เด็กอยู่ข้างหลังเหรอ ไม่รู้
อุ้ยมีคนบอกว่ามาทำไมแคนดงสระดบ จริงเหรอครับ มัน ไม่ดีเหรอ มาฝึกสตึกนะ อืม คิดดูก่อนนะ สตึกครับสตึกดีไหมครับสตึกดีไหม
ทำไม
แคนดงบ้านพี่เอง อืมฟอร์ดอยากไปแคนดงเพราะว่าเพื่อนฟอร์ดไปอ่ะ โมอีสเรน
แจ้งพี่คนนั้นเลยที่เคยดูให้เรา
โมอีสเรนโม โตสเรนเหรอโตสเรนน้องป้าเวยเหรอเว้ยบัส
พี่แพรรี่ทำอะไรถึงผอมลงไม่ได้ผอมถามแฟนได้อยู่กับแฟนอ้วนมาก
โตโตสเรนน้องป้าเวยเหรอเว้ย
อะไรอีกล่ะโรยๆอะไรอีกล่ะ
เออ อารมณ์ความเกลียด
แปลว่าอะไรเดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าวันนี้วันนี้นึกยังไงตื่นเช้าไปทำบุญครับวันเนี้ย
อ๋อ คือฟอร์ดอะนั่งรถกลับมาจากกรุงเทพใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยเหมือนคิดไว้ในหัวแล้วว่าแบบเฮ้ยออกพรรษาว่ะอยากทำบุญอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วทีนี้ พอกลับมาปุ๊บไม่มีคนเปิดไฟให้นะเพราะว่ารถมันมาถึงประมาณตีสามครับ แล้วแม่อะลุกมาเยี่ยวพอดีลุกมาฉี่
อ่า
เสร็จปุ๊บก็เลยแบบเออแม่ก็เลยได้มาเปิดประตูให้ก็เลยแบบเออตีสามแล้วไปวัดหกโมงใช่ไหมฟอร์ดก็นอนนอนดูรายการพี่ปอนออนนิวอ่ะ
<laughs>
ก็นอนดูไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ตลกดี เหลืออีกประมาณ
รายการนางชั่วโมงนึงเลยเหรอที่อัดวันนั้นนะนะ
ใช่ครับก็นั่งดูไปเรื่อยๆนั่งดูย้อนดูตลกดีครับ เสร็จเสร็จปุ๊บแม่ก็เลยบอกว่าเออไปวัดไหมเนี่ยหกโมงฟอก็เลยเออไปอาบน้ำเลยดีกว่า
อืม
อาบน้ำเพราะว่าอาบน้ำแต่งตัวชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พอดีเลยหกโมง
<laughs> ทุกคนคนบ้าอะไรอาบน้ำแต่งตัวหนึ่งชั่วโมงฉันเหนื่อยมาก
อาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวหนึ่งชั่วโมงพอไปวัดปุ๊บคนก็มองเต็มเลย โอ้ยออร่าพุ่งมากเขาบอกอย่างนี้ ไม่กล้าเทียบรัศมีเลย
อืม ออร่าพุ่งเพราะอะไรคะ
เพราะว่าทาครีมครับ
<laughs> ขาวนี่เหรอ
โบกโบกครีมไปเยอะ
เออขาวจั๊วะเลย
อืม
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ
แม่เขาก็แบบเออมาถ่ายรูปด้วยหน่อยเร็วมาถ่ายรูปด้วยหน่อยเร็ว เออ
<laughs> อืม มีแฟนเป็นคนดังลำบากมากค่ะทุกคน
มันก็ลำบากนิดหนึ่งนะเพราะว่าแบบเป็นดาราไงครับ
ลำบากมาก
เพราะว่าพอทาครีมกันแดดไปไงมันเลยแบบผิวแบบ ออร่าอยากผิวออร่าเหรอครับมันต้อง เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าใช้อะไร
ใช้โสมค่ะโสมที่เหม็นมาก
<laughs>
พาโสมที่เหม็นมากอืม
แต่มันดีนะทาแล้วแบบผิวกระจ่างใสขึ้น
อืม
แฟนคุณแพรรี่น่ารักมากค่ะเขาบอกแบบนี้
วัน มีคนถามว่าวันนี้ไปแมคโครมาเหรอคะเออทำไมมีคนรู้
ทำไมครับ
วันนี้ไปซื้อของที่แมคโครมาไงแมคโครจันทร์
อืม ทำไมพูดเขมรได้คนสุรินทร์เหรอคะเป็นคน บุรีรัมย์นี่แหละครับแต่ว่า โดนของเขมรเยอะครับก็เลยแบบ
คนที่โดนของเขมรน่าจะเป็นฉันค่ะไม่ใช่เธอ
มีแต่คนบอกว่าพี่แพรรี่อ่ะบวชเรียนมาแล้วก็ทำของใส่ฟอร์ด
<laughs> อีขอดูขอดูอีตัวต้นเรื่องที่พูดค่ะ ขอก๊อปมันมาค่ะจะโพสต์ประจานในในในเพจ
สแกพิทยาคมสแกก็อืมไกลไหมอ่ะ เราอยู่สุรินทร์เด้อสวัสดีบะสวัสดีครับคนสุรินทร์นะครับ พี่แพรรี่ยังไม่เคยไปสุรินทร์ใช่ไหม
ไปมาแล้ว
อ้าวเคยไปแล้วเหรอครับ
ไปนี่ไงอะไรนะสีขอนภูมิอ่ะ
ศรีขอรภูมิ
สีขอรภูมิไปทำงานให้ลูกค้ามา
ยี่เขาเป็นคนพลับพลาชัยจ้าอ่าคนพลับพลาชัยก็ได้
ใครอ่ะใครคนพระพาชัย
ฟอร์ดนี่แหละ โรงเรียนสตึกยินดีต้อนรับอืมน่าสนใจเหมือนกันครับเดี๋ยว list ไว้ใน โน้ตก่อน
ทุกคนช่วยส่งของขวัญให้หน่อย
ตะลุงจ้าอืม
ทุกคนฉันไม่อยากแพ้นางส่งของขวัญให้หน่อยทุกคนช่วยไปขอของขวัญชิ้นใหญ่ๆสักอันใช่ไหม
ทักทายสบายดีจ้าอืมโรงเรียนอ๋อสตึกก็คือสแกเหรอครับสแกก็คือสตึก
รถไฟอะไร
อุ้ยพี่แพรรี่คนดูเยอะเลยอ่ะสองพันห้า
เยอะกว่าช่องเขาอีก
จริงเหรอครับ
อืม
อืม
บอกให้เขาไปติดตามเพจหน่อยสิเพจตัวเองอ่ะ
อ่าอย่าลืมไปติดตามเพจฟอร์ดปกรณ์นะเอ้ยพูดได้เหรอ
ไม่รู้เอาไม่ได้ไม่ได้ขึ้นตะกร้าเนี่ย
อย่าลืมไป อย่าลืมไปติดตามเอ่อเพจฟอร์ดปกรณ์นะครับเป็นแบบใส่เสื้อสีฟ้าครับจะลงคลิปบ่อยๆเลย จะลงคลิปบ่อยๆอืมเดี๋ยวแบบมีอะไรให้ติดตามเยอะเลยครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นคนแบบติดคลิปเรียวนิดหน่อย
อืม <laughs> ตั้งแต่เขาโฆษณาเข้าเพจเขานะเขาแต่นี่ตลอดเลยทุกคน
แหมฟอร์ดเข้าแบบฟอร์ดลงห้าคลิปแบบฟอร์ดลงตั้งสองสามวันแล้วอะฟอร์ดได้สามเหรียญเอง พี่แพรรี่ลงแบบวันหนึ่งโอ้โหได้เยอะเลยนะ
อืม อ๋อมันสถานะ
ดูแล้วค่ะขอบคุณมากครับผม เดี๋ยววันนี้ต้องนอนเร็วนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นไปแบบตักบาตรเทโวหน้าบ้าน
ฮะ
ตักบาตรเทโวครับ
เขาก็ตักเหมือนกันเขาก็จะต้องไปเหมือนกัน
อืม
ซื้อของมาตุนเยอะแยะเลย
ใช่เพราะว่าแม่ฟอร์ดเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ตักอะไรบ้างคะ
ตักบาตรเทโวครับพริกแห้งกระเทียม
กระเทยไปตักด้วยได้ไหม
ได้มาเลย
<laughs> แก้มบวมนะน่าเอ็นดู
อ๋อห้ามพูดเรื่องอะไรได้นะคะโอเคครับผม อุ้ยชนะอีกแล้วอ่ะ
อ่ะแพ้อีกแล้ว
เก่งว่ะ มาอีกสักรอบหนึ่งมาเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะครับ
หูยังไม่อาบน้ำเหม็นมาก ทุกคนเธอเห็นทุกคนเห็นนางแบบเป็นคนเหมือนแบบสะอาดอย่างนี้นะแต่นางอยู่กับฉันนะ นางไม่ชอบอาบน้ำตอนกลางคืน
ไม่จริงอ่ะฟอร์ดอาบตลอด
นางไม่อาบน้ำตอนกลางคืนแล้วดิฉันก็แบบต้องทนนอนด้วยเพราะดิฉันแบบอ่ะแฟนอะไม่อาบเราก็แบบ
ไม่จริงหรอกฟอร์ดฟอร์ดไม่อาบน้ำแค่วันเดียวพี่แพรรี่พูดประมาณสิบรอบ
<laughs> ไม่อาบน้ำตอนกลางคืนนะทุกคนแล้วแบบมันไม่ได้ไหมผู้ชายนะ
แค่ วันนั้นที่ไม่อาบน้ำวันนั้นก็คือเพราะว่ามันเหนื่อยแล้ว
มันคุณต้องอาบอืม
แค่วันเดียวเองมันเหนื่อยไงครับฟอร์ดก็เลยแบบเออเดี๋ยววันนี้แบบของดก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันก็พอ
อืม ไม่ไหวเลยทุกคนรับไม่ได้จริง
เวอร์แล้ว พี่แพรรี่มันมีมันมีคนไปแบบอันนี้เยอะเลยนะในแบบทวิตอ่ะ
ทำไม
เขาอยากได้คลิปฟอร์ดพี่แพรรี่ส่งให้หน่อยสิ
เดี๋ยวส่งให้
อืม
เออ อีพวกชาติชั่ว
แล้วคนไปกดไลค์เต็มเลยนะคนเม้นเยอะด้วย
ทวิตเตอร์ไม่จำเป็นอย่าเข้าไปนะคะมันเป็นที่อยู่ของพวกชั้นต่ำ หมายถึงบางคน
อ๋อ
อืม มันเป็นที่อยู่ของพวกชั้นต่ำบางคนที่แบบขอพวกดูคลิปโป๊คลิปหลุดคนอื่นอย่าเข้าไปค่ะ
อืม แล้วพี่เคยเข้าเหรอ
ไม่เข้าไม่เล่น เคยสมัครไว้นานแล้วไม่เคยเข้าเลย
จริงหรือเปล่า
จริงเคยสมัครไว้นานแล้ว ที่แรกมันสมัครเหมือนจะไปตามข่าวเพจข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้าหลังๆคืออะไรก่อน ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นจากเพจข่าวเลยค่ะเห็นแต่คลิปอะไรไม่รู้เต็ม
เออแสดงว่าเคยเข้าไปดูแน่เลย มีคนบอกว่าพี่แพรรี่สวย
ทำไม
มีคนบอกว่าพี่แพรรี่สวย
ใครอีกล่ะ
ไม่รู้เลย น้องฟอร์ดน่ารักขอบคุณครับ เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบเกมนี้ฟอร์ดจะไปอาบน้ำละ อาบน้ำให้สดชื่นสดชื่น
อาบน้ำกี่นาที เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินไหม
เสียงลูกวัว <laughs>
เฮ้ยหมาหอน
อ้าว <laughs> เสียงอะไรอ่ะงง
เฮ้ยเสียงหมาหอน
อ๋อใช่วันออกพรรษาไงบางทีเขาปล่อยผีปล่อยอะไรมา ผีหรือเปล่า
อุ้ยที่หยด
<laughs> โอ้ยอยากดูอ่ะ
สนุกมากพี่แพรรี่
อ่ะเนี่ยเห็นไหมไปดูทุกคนเห็นไหมไปดูหนังอีกแล้วไม่ชวนฉัน
ฟอร์ดชวนแล้ว
<laughs> เออ
ฟอร์ดชวนแล้ว
เธอเป็นคนอย่างนี้ที่รักเขารู้ละจบ
หน้าหัวหน้าหัวอะฟอร์ดน่ากลัว อุ้ยบ้านฟอร์ดไม่น่ากลัวหรอกนี่
อยู่กับใครอ่ะเพื่อนแม่เมื่อไปไหนกันหมดอ่ะ
แม่อยู่ห้องนู้นอันนี้ฟอร์ดอยู่ห้องคนเดียว
อ๋อเขาให้เธอพักห้องนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยวันนี้ดีเนาะฟอร์ดชนะพี่แพรรี่แบบสามรอบเลยอะ
ไม่มีใครส่งของขวัญเลยปุ้มปุ้ยมาหาพ่อลูก ปุ้มปุ้ยนี่มาลาพ่อก่อนลูก
เดี๋ยวจบวันนี้จะไปแล้วนะอีกหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินะครับ
ปุ้มปุ้ยมานี่น้องมา เนี่ยมีคนบอกว่าวันพระใหญ่ผีออก เนี่ยพี่เขาบอก
สงสัยน่าจะครับเพราะว่าแต่ฟอร์ดไม่กลัวหรอก อยู่กับพี่แพรรี่เยอะแล้วครับมันเลยไม่กลัว
อืม <laughs> ไอ้ฟอร์ด ฟอร์ด <laughs> จ้า พ่อคนหล่อพ่อหล่อแท้พ่อหล่อมาก
อ้าว ก็พูดจริงๆอยู่กับพี่แพรรี่เยอะไงฟอร์ดเลยไม่กลัว
พ่อนันเดชน์ พ่อนันเดชน์พ่อมาริโอเมาเลอร์
เอา ก็หมายถึงว่าก็หมายถึงว่าพี่แบบสอนไม่ให้กลัวผีอะไรอย่างนี้พี่จะคิดไป
อืม อ๋อ ฉันนึกว่าเธอว่าฉันนึกว่าเธอ
พี่คิดไปอะไรแบบนั้น
ฉันนึกว่าเธอว่าฉันหน้าผี
ไม่ใช่
<laughs> แรง อืม มีคนบอกว่าพวกผีไร้ญาติออกมารับบุญ
อืม เขาบอกให้สวดมนต์วันเนี้ยเดี๋ยวฝ่ายจะไปอาบน้ำมาสวดมนต์ก่อน
อยากเห็นปุ้มปุ้ยได้ค่ะปุ้มปุ้ยมาหาพ่อเลยพ่อจะไปแล้วลูกมานี่ ปุ้มปุ้ยหล่อแท้มานี่ลูก เร็วเร็วเร็ว
สิบเก้า
อันนี้มาลูกมา
แปดจะไปแล้วนะปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ยมาลาพ่อก่อนมานี่ตรงนี้
ก็ก็บอกอยู่ว่าอย่าเอาหมาตัวเล็ก
เขารักมากตอนมันที่มันไม่มีที่เราสร้างคาเฟ่ก่อน
บอกว่าให้เอาโกลเด้นรีทรีเวอร์
ปุ้ย ปุ้มปุ้ย
บอกไม่เชื่อเลย
ลาพ่อสิ ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยหล่อแท้ <laughs> เอามีคนมีคนตั้งให้วันนี้มีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าปุ้มปุ้ยหล่อ
ไปไปตั้งไปใส่นามสกุลวรรณบุตรเลยบอกว่าไม่ชอบหมาตัวเล็ก
ปุ้มปุ้ยหล่อแท้ลูกนี่ลาพ่อลูกพ่อครับ <laughs> ผมรอเจอพ่ออยู่นะครับ พ่อครับ พ่อครับ
อืม
โอเคไหมครับ
ไปแล้วนะไปอาบน้ำมาแล้วนะครับ
<laughs> โอเคค่ะที่รัก บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอย่าลืมไปแบบติดตามเพจสปกด้วยนะครับ
เพจไหนล่ะให้เขาดูเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นเพจแบบไหน
อุ้ยอีกเครื่องหนึ่งไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรรูปโปรไฟล์ใส่ชุดสีฟ้า
อืมรูปโปรไฟล์ใส่ชุดสีฟ้าครับไปแล้วนะครับ
คนตามห้าล้าน <laughs>
จุ๊บจุ๊บ
โอเคค่ะ